เขาบอกให้รักคนอื่นให้เท่ากับรักตัวเอง แม่พูดถูกไหมทีนี้
ค่ะ ค่ะค่ะถูก
แม่เวลาหนูพูดมันฟังยากเด้ จ้า จ้าสรุปแล้วอ่ะเขาสอนไปว่าให้รักตัวเองเท่าไหร่ก็ให้รักคนอื่นเท่านั้น นี่แม่สันนิษฐานได้ป่ะนี่
ค่ะ
นั่น นี่ถ้าทำจิตแบบนั้นปุ๊บทุกคนรักตัวเองกับรักคนอื่นเท่าๆกันเนี่ย แต่ถ้าตายปุ๊บเนี่ยวิญญาณจากร่างปุ๊บเนี่ย พระเจ้าจะมารับเลย นี่คือหลักฐาน แต่ว่าตัวเองต้องทำตอนเองอยู่เป็นมนุษย์เองต้องรักกันนะ เองต้องสามัคคีกันนะ เองต้องมีเองรักตัวเอง100เองต้องรักคนอื่น100ความหมายดินี่ แล้วทีเนี้ยรับประกันได้มีหลักฐาน ว่า ถ้าจิตออกจากร่างตายเมื่อไหร่พระเจ้าจะเอามีที่ที่จะมารับตัวแล้วก็มีที่อยู่จัดที่อยู่ไว้ให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงที่อยู่ของ ที่เป็นสาวกเขาแล้วเนี่ย ที่นับถือเขาอยู่เนี่ยเขาจะเอาวิญญาณไปไว้ที่สบายที่สุดที่ดีที่สุด แต่เขาไม่บอกว่าที่ไหน ไม่พูดถูกไหม
ค่ะ
นั่นคือคำพูดที่เขาพูดกับหนู แม่สันนิษฐานว่าแปลว่าอย่างนี้แหละ เพราะหนูเป็นคนคุยกับเขาแม่ไม่ได้คุย ก็เขาเลยยืนยันว่า แต่ตอนเองเป็นอยู่โลกมนุษย์เนี่ยเองต้องมีจิตใจแบบเสมอต้นเสมอปลาย เหมือนถ้าเป็นอาหารก็มึงกินอะไรมึงต้องกินด้วยกัน ไม่ใช่แบ่งกัน ไม่ใช่แยกกัน ไม่ใช่แยกกูแยกมึง ให้มองกันแบบ ตัวเหมือนตัวมึง ตัวมึงตัวกูอย่างลักษณะนี้แหละเอาเป็นว่าเขาสอนเขาเอานี้มาสอนหนู เขาเอานี้มายืนยันหนูเพราะเขาได้ฟังมาแบบนั้น จ้า ฮะทีนี้ก็เลยไม่กลัวอะไร เขาก็เลยว่า พอเขาตายเขาเลยสบายดีมันเดี๋ยวมาพาเขาไปที่สบายสบายเองเขามีที่ไว้จัดไว้ให้แล้ว จบแล้วนะป่ะนี้นะแม่พูดตามที่ฟังมานะ จบแล้วใช่ไหมแล้วแม่ฟังออกใช่ไหมที่แม่พูดเนี่ย
ค่ะจงหมดเลย
พวกแม่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แต่แม่คาดเอา ทีนี้ ฟังนะ ลืมไปแล้วเหรอว่า เรื่องของศาสนาเนี่ย เถียงกันด้วยชีวิตก็ไม่จบค่ะ เถียงกันเอาชีวิตเข้าแลกก็ไม่จบค่ะเพราะอะไรเพราะเขาขีดมาแล้วว่า เขาจะต้องไปตรงนี้ นะ โลกใบนี้ มันเขาไม่งั้นเขาไม่เรียกบัวสีเหล่าพระเจ้าไม่เรียกบัวสีเหล่าหรอกจ้ะคือเขาวาสนาเขาจะต้องไปที่นั่นก่อนจ้ะไม่ใช่ว่าเขาจะสอนไม่ดีเขาก็สอนดีเห็นไหมเขาบอกให้รักกัน จ้ะเขาบอกให้รักกันคนเรามันรักกันมันก็ไม่มีปัญหาดิล่ะ แล้วมันรักจริงไหมล่ะแค่นั้นละบัดนี้ ค่ะมันรักจริงไม่จริงเรื่องของมันแล้วบัดนี้ ฟังออกไหมคำนี้ เขาสอนดีคนเรามันรักกันแล้วมันจะกล้าทำมันรักเขาแค่ไหนรักตัวเองแค่ไหนก็รักคนอื่นเท่านั้น
ฟังออกเลย
อันนี้แม่เพิ่งเคยได้ยินด้วยนะบอกก่อนนะเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันว่าคำสอนเขาอะ ถ้าพี่ชายไม่เปิดเผยแม่ก็ไม่รู้ นะถ้าพี่ชายไม่พูดกับหนูหนูไม่พูดกับแม่แม่ก็ไม่รู้ว่าเขาสอนแบบนี้ แม่ก็ถือว่าเขาสอนดีสอนถูกคนเราถ้ามันรักคนอื่นเท่ากับรักตัวเองมันก็ไม่มีปัญหาเขาก็อยู่สุขสบายดี ใช่ไหม
ค่ะ
ฟังออกใช่ไหมคะนี่เขาก็
ฟังออกอ่ะ
ถ้าแล้วแถมยังมีข้อมูลอีกว่า ถ้าเราทำผิดอะไรแล้วแต่ ที่ในโลกใบนี้ เพราะตายไปแล้วพระเจ้าจะ จัดการให้แม่ฟังผิดแม่มาทำนองนี้พวกเนี้ยตายไปแล้ว
ฟังถูกฟังไหม
พระเจ้ารับให้อ่ะ สิ่งที่ทำผิดไว้นั่นน่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัว เพราะเองตายไปสิ่งที่ผิดท่านจะรับเอาเองเลยรับทิ้งไปทิ้งให้เองแม่ฟังแม่พูดถูกไหม
ถูกค่ะ
แน่เพราะนั้นก็คือว่านี่คือคำสอนแล้วเขาก็พากันไปเขาก็เลยต้องเปลี่ยนศาสนาบัดนี้เสาเหตุที่เขาเปลี่ยนศาสนาเพราะอะไรเพราะเขาทำผิดไว้ หลายอย่างเงี้ยก็คืออยู่กับศาสนาพุทธต่อไปกูก็ไปตกนรกหมกไหมกูก็ไปในแดนถูกทรมานกูไปในแดนอบายภูมิทั้งสี่แต่ถ้ากูรีบเปลี่ยน ผู้ที่ดูแลพระเจ้าอ่ะ เพราะว่าโลกพระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธเจ้าส่วนที่นี้คือพระเจ้าของอีกลัทธิหนึ่งแต่ท่านสามารถมาเอาความผิดออกให้เราได้บารมีเขาสามารถเอาความผิดออกให้เราได้แต่เราต้องไปเข้านับถือเข้าไปเข้ากลุ่มไปเข้าเป็นบริวาร นี่เขาเข้าใจแบบนั้นเขาถึงไปไง เขาถึงไปไงเพราะว่าเขามีความผิดอย่างน้อยเขาตายไปเขาก็กลัวความผิด นะเพราะว่าเขาเชื่อเหมือนกันศาสนาพุทธเขาก็เชื่อเรื่องนรก เขาก็เชื่อแต่ว่าพอเข้า ศาสนานั้นเขารับประกันว่าพระเจ้าจะรับเอาเองเขาก็ไปอะสิ ฟังออกไหมเนี่ย
ฟังออกไหม
ทีนี้แม่ก็จะพูดให้ฟังแบบนี้เราจะไปเขาถูกเขาไปก็เพราะว่า เขาขีดไว้แล้วว่าโลกชีวิตชาตินี้ที่เขามาเนี่ยเขาจะต้องไปเขาต้องไปสายนั้นก็ต้องค่อยๆเขาไป เพราะว่ามันความสามารถของผู้เชิญชวนแล้วก็เป็นดวงชะตาของผู้ที่จะไปฟังออกไหมตรงนี้บัดนี้ เป็นดวง
ฟังออก
อาจจะฟังออกก็สาธุเพราะนั้นเราจะไปเถียงกับผู้ที่เขาลงใจแล้วเขาก็เหมือนเราเขามาด่าพระพุทธเจ้าเรายอมไหมแค่นั้นละบัดเราก็ไม่สบายใจเหมือนกันถ้าเขามาด่าพระเจ้าเราเหมือนกันถ้าเราไปตำหนิ ที่เขานับถืออยู่เขาก็ไม่ยอมค่ะทั้งที่ตัวเขาน่ะเป็นพี่น้องเราก็ช่างเขาไม่เกี่ยวพี่น้องเขาก็ไม่เอาค่ะ ถ้าเขาได้ไปเปลี่ยนศาสนาแล้วเปลี่ยนผู้นับถือแล้วล่ะพี่น้องก็พี่น้องสักแต่ว่าพี่น้องแต่ว่าจะให้เขาฟังเราหรือจะไม่ขัดแย้งเราเนี่ยไม่มีเขายอมสละเรา แต่เอาเจ้าลัทธิจ้ะ พี่น้องคานตามออกมานะคะ เขายอมสละเราแต่เขาไม่สละเจ้าลัทธิค่ะ ฟังออกไหม
ฟังออกไหม
จ้ะเพราะฉะนั้นจำไว้ไม่ต้องไปเถียงใครบัดนี้ไม่ต้องไปให้ข้อมูลใคร เพราะว่ามันเป็นสงครามเลยทีเดียว สงครามจิตฝังไปเลย อันตราย ถึงแม่ถึงบอกว่าถ้าพระธรรมพระพุทธเจ้าถึงได้ปักหลัก คำว่าเที่ยงธรรมของพระองค์เนี่ยปักหลักอยู่กับที่ ใครมาเดินเข้าเดินออกสอนหมด จ้ะแล้วก็ไม่ว่ามึงหนีไปลัทธิอื่นมึงไปลาลัทธิอื่นก่อนข้าถึงจะสอนไม่เป็นเพราะคำว่าของท่านเที่ยงธรรม มึงเดินเข้าเช้าเย็นเย็นมึงออกไปหาคนอื่นท่านก็ไม่ว่าขาเองไป 3-4 วันเองกลับมาข้าก็ไม่ว่าข้าก็สอนอยู่อย่างเก่า ข้าไม่ได้คิดว่าเองไปลัทธินั้นมาเองเปลี่ยนใจเองไม่ศรัทธาจริงเองไม่ซื่อสัตย์จริงเองกลับมาข้าไม่สอนอันนี้ศาสนาพุทธไม่เป็นพระพุทธเจ้าไม่เป็นค่ะ แต่ของลัทธิที่แม่ศึกษามาเนี่ยถ้าไม่ไปเข้าพิธีไม่ไปดื่มน้ำอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาจะมีน้ำไม่รู้แหละมีการว่าให้สัจจะ เหมือนแค่ไม่ต่างอะไรกับดื่มน้ำสาบานก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เขาถึงได้มีการดื่มน้ำอะไรน้ำเครื่องดื่มแล้วก็ขนมปังอะไรทำนองนี้แหละค่ะถ้าเป็นลัทธิของพระเยซูอะไรท่านเนี่ยจ้ะไม่ได้ล่วงเกินนะคะ แล้วไปเข้ามันของเขามีพิธีมันเท่ากับว่าสาปแช่งเท่ากับให้สัจจะ แต่ศาสนาพุทธไม่ มานับถือข้าเอง จะให้สัจจะถ้าไม่ขอสัจจะจากเองเองมาเรียนข้าก็สอนเองไปข้าก็ไม่ว่าต่างกันไหมแบบนี้ต่างไหมฟังออกไหมเนี่ย
ต่างกันค่ะคุณแม่
แล้วฟังออกใช่ไหม
ฟังออก
นั่นแต่ศาสนาอื่นเองต้องไปเข้าพิธีนะ
ฟังออก
จ้ะแล้วก็ขาดไม่ได้ต้องไปฟังต้องถึงเวลาต้องไปเข้าโบสถ์เข้า เวลาปิ๊บปิ๊บปิ๊บเปี้ยใครจะดิ้นตายอยู่ก็ต้องปล่อยให้ดิ้นตายมึงต้องไปเข้าโบสถ์ ฟังออกไหมอันนี้
เข้าออก
แม้กระทั่งผัวพ่อแม่กำลังจะดิ้นตายแต่พอดีมันได้เวลาเข้าโบสถ์
เข้า
ต้องไป อันนั้นสำคัญกว่า ขนาดนั้นเลยนะ การไปเข้าแล้วเนี่ยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาท่านไม่ช่วยไง เคยได้ยินหรือเปล่าไม่ได้ยินก็ไม่ว่าอะไรเนี่ย
ได้ยินคุณแม่เคยได้ยิน
ขนาดนั้นเลยทีนี้ก็ขนาดใครจะดิ้นตายอยู่ก็ช่าง แต่ถ้ากูไปเอาไปบวชกลับมากูไปเข้าฟังธรรมเข้าสถานปฏิบัติธรรมที่เขากำหนดไว้เนี่ยกูออกมาแล้วจะใช้อะไรกูทำให้ แต่ตอนนี้กูได้เวลาไปเข้าโบสถ์ไปเข้าสถานธรรมพูดน่ะ เฮ้ย เขาให้เขายกขนาดนั้นน่ะแล้วจะไปเถียงเขาได้ยังไงถ้าเขาเลยลงปักใจไปแล้วเพราะเขาไปเข้าพิธีมานะก็ไม่ต่างอะไรกับพิธีให้สัจจะที่รับราชการของประเทศไทยก็มีการรับสัจจะ ที่จะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ประเทศชาตินะเขาก็มีการให้สัจจะก่อนจะรับหน้าที่เหมือนกันประเทศไทยก็ยังทำอันนี้เป็นเรื่องของทางโลกแต่ก็ยังมีการเข้าไป ให้สัจจะกับประมุขของแผ่นดินนะเนาะก็เคยคงจะพอรู้เรื่องนี้ไหมล่ะพอรู้เรื่องไหมล่ะนั่นแหละพิธีแบบนั้นล่ะจ้ะ ถ้าคนที่กลัวแบบนี้เขาก็จะซื่อสัตย์กับประเทศแบบนี้ แต่นี้คนเขาไม่กลัวกันนะ คนไม่กลัวเขาก็ไปเข้าก็ไปเข้าพิธีก็พิธีแต่กูก็ไม่ซื่อสัตย์ก็ได้เนี่ย อันนี้ เบี้ยวได้แต่คนที่ไปเข้าลัทธิต่างๆแล้วเนี่ยเขาไม่เบี้ยว ทำไมเขาถึงไม่เบี้ยว สิ่งมันเป็นเหตุดวงชะตาเขาให้เขาปักเอาชีวิตเขาแลก เพราะเข้าไปแล้ว มันมีการดื่มนั่นแหละดื่มน้ำ อะไรนั่นแหละจ้ะ ถ้ากินขนมปังเขาแทนเนื้อพระเจ้าเขาถ้าดื่มน้ำแดงๆเขาเรียกว่าดื่มน้ำ น้ำพระเจ้าเขาทำนองนี้แหละเท่าที่แม่ศึกษานะจ๊ะเราเป็นนั้นว่าเขาก็เลยจิตมันเลยลง ฟังตรงนี้ให้ดีนะจิตมันเลยลง มันจะไม่กล้าแตะไม่กล้าเบี้ยวไม่กล้าขัดขืน มันมีวิธีขนาดนั้นก่อนจะไปเป็นสาวกนะจ้ามันมีวิธีขนาดนั้นเลยค่ะ แล้วก็ จับหัวมุดน้ำล้างสมองล้างให้ลืมให้สัญญา ความจำเก่าๆลัทธิเก่าๆที่เองนับถือมาเนี่ยให้มันหายไปเพราะนั้นเขาจับหัวกดน้ำ เขาทำพิธีขนาดนั้นเลย จ้า แล้วบางคนแก่ๆไปจับกดน้ำก็แทบจะเอาตัวไม่รอดก็มีถ้าไปเข้าพิธีเขาอะ เรื่องนี้เขาก็เลยต้องปักใจอะสิเขาไม่กล้าเปลี่ยนง่ายๆเพราะนั้นแม่ถึงได้ให้กำลังจะบอกว่า ไม่ต้องไปเถียงใครแบบทีนี้ไม่ต้องไปให้ว่าเขาจะเชื่อเราไม่ต้องไปว่าจะช่วยเขา ไม่ต้องไปคิดว่าเห็นใจเขาเห็นว่าเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็จะช่วยอยากให้เขาได้สิ่งที่เราได้อยากให้เขาเห็นสิ่งที่เราเห็นเรา มันเป็นไม่ได้เพราะว่า เส้นทางเขาผูกมาแล้ว เพราะว่าโลกใบนี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสไว้นี่ถ้าศึกษาดีๆว่า ลัทธิของศาสนาพระองค์ 5,000 ปีเนี่ยจะมีลัทธิต่างๆมากมายเกิดขึ้น ในศาสนาของพระองค์แน่ เพราะฉะนั้นมีลัทธิเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เราก็ไม่สนใจว่าจะไปล่วงเกินหรือไปเยอะก้าวก่ายหรือไปชักดึงออกมาเพราะว่าพระเจ้าบอกเราไว้แล้ว ว่า ลัทธิศาสนาท่าน 5,000 ปีจะมีลัทธิต่างๆเข้ามาแทรกซึมมากเลยไม่ต้องอื่นไกลประเทศไทยก็ยังมีตั้ง7ศาสนา ก็อยู่ได้ในประเทศไทย มนุษย์อยู่ในมนุษย์เหมือนกันอยู่ในประเทศเดียวกันกับเราแต่นับถือไม่ได้นับถือพุทธทั้งหมดนะ70 80 80 ล้านคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นับถือพุทธทั้ง80 ล้านนะไม่ใช่นะ เท่าที่แม่ศึกษาก็อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ไม่ต่ำกว่า7ศาสนา5ศาสนานี่ขึ้นทะเบียนเลยแต่อีก2ศาสนายังทำนองยังแต่ว่าเท่าที่แม่ว่าแม่ศึกษาจริงๆ แต่แม่ก็ไม่ไปก้าวก่ายนี่ เพราะแม่ถือว่า ท่านจัดมาแม่ก็ช่วยอธิบายเต็มที่เขามีวาสนาจะได้ไปเส้นทางแม่อุปมาอุปไมยเหมือนขึ้นรถน่ะ ขึ้นรถ จะไปปลายทางที่สุดที่ว่าปรารถนาน่ะแต่นี่รถมันมีหลายคันบัดนี้เรียงไว้เลยอ่ะแล้วทีนี้เราบัดันขึ้นรถผิดคันล่ะแต่อ้อกูปรารถนาตรงนี้แต่กูขึ้นรถตรงเดียวกันแต่พอปลายทางมันไม่ใช่เสียเวลากลับมาไหมบัดนี้นี่แหละถ้าจับศาสนาผิดจะเสียเวลาแบบนี้ ฟังออกไหมเนี่ย
ฟังออกผมไหม
นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เขาจะให้เขาไปสุดทางเดี๋ยวเขาไปถึงบางอ้อเองเขาก็ต้องนั่งรถกลับมาแล้วเขาต้องมานั่งจับรถคันใหม่ไปปลายทางใหม่ปลายทางก็คืออะไร คือที่สุขที่สุดคือนิพพานถูกไหมปลายทางทุกคนก็ปรารถนานิพพานไม่ว่าลัทธิไหนก็ปรารถนานิพพานทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ปรารถนาสุขที่แท้จริงทั้งนั้นล่ะ จ้าเขาเชื่อรถคันนี้เขาขึ้นรถคันนี้แต่พอไปถึงแล้วอ้าวมันไม่ใช่ เสียเวลานั่งรถกลับมาไม่เอาปมาปไมยให้ฟังขนาดนี้ละจ้า แต่แล้วก็ต้องมาหาขึ้นรถคันที่มันจะเป็นที่หมายจริงๆเพราะมันมีคันเดียวอ่ะ ยังไงก็มีคันเดียวแต่ที่เราไม่ปฏิบัติเราก็ไม่รู้แต่โลกสมมุติเนี่ยแล้วแต่เอาความรู้ความสามารถเอาวาสนาเอาบารมีเอาความเส้นทางของตัวเองเนี่ย มาใช้ ส่งต่อเพื่อนร่วมโลก จ้า ทำไงได้ล่ะเขาจะต้องไปสายนั้นก็ให้เขาไปสายนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าปล่อยเขาเถอะเราเจตนาดีนะเราก็ให้เหตุผล แต่เขาก็ เถียงเพิ่งบอกว่าเถียงใครเถียงเรื่องศาสนานี่สงครามใจเลยล่ะค่ะ สงครามพี่น้องก็ขาดสะบั้นเลยค่ะพี่น้องคลานตามออกมาก็ยังไม่มีประโยชน์แม้แต่เสี้ยวเลยค่ะแต่ถ้าเป็นเขาได้เปลี่ยนศาสนาแล้วเนี่ยเขาจะโหพี่น้องนี่ไม่มีความหมายเลยอ่ะ อันนี้ก็ฟังออกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะนั้นเราไม่ต้องไปแย้งเขาไม่ต้องไปเถียงเขาไม่ต้องไปเหตุผลเขาไม่ต้องไป คิดว่าจะให้เขาฟังเราหรอกจ้า จ้ะทีนี้เหตุผลตรงที่ว่าเขาถามเราบัดนี้วกมาเรื่องเขาถามแล้วนะ เรื่องว่าเอา ตกลงอ่ะบนบวชไว้แล้วเสร็จแล้วไม่บวชมันก็เลยจะเป็นไข้เป็นหนาวป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วแบบเนี้ยใครเป็นเจ้าของชีวิตกันแน่ล่ะนี่เป็นคำถาม ของเขาที่ไม่ใช่ลัทธิที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธถูกไหมบัดนี้แม่พูดถูกไหม
ค่ะ ถูกถูกค่ะ
พอเขาถูกแล้วหนูก็เลยตอบเขาว่า ก็เป็นธรรมชาติหนูตอบเขาอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเป็นธรรมชาติเป็นแล้วธรรมชาติมาจากไหนเขาก็ถามต่อหนูก็ตอบว่าธรรมชาติก็ไม่เปรียบไม่ต่างอะไรกับฝนหน้ามันมีฝนมีแดดมีลมอย่างเงี้ย เขาบอกอ้าวถ้าธรรมชาติมีแดดมีฝนแต่ทำไมในหลวงรัชกาลที่9ทำไมถึงสร้างฝนเทียมขึ้นมาได้ ถ้าน้ำเป็นน้ำฝนเป็นธรรมชาติอ่ะนี่ไงเหนือธรรมชาติแล้วไหมล่ะมันไม่ได้ตกตามธรรมชาติเห็นไหมในหลวงสามารถผลิต ฝนตกโดยที่ไม่ใช่จากธรรมชาติเขาเอานี้ขึ้นมาอ้างหนูก็หน้าหงายแล้วใช่ไหมบัดนี้ หรือไง
ค่ะคุณแม่
จ้ะเขาหนูก็เถียงเขาเรื่องธรรมชาติไม่ได้แล้วบัดนี้ จ้า แล้วไม่ตอบกันอันนี้ก่อนบัดนี้ธรรมชาติเนี่ยหนูตอบเขาว่าทุกอย่างเป็นธรรมชาตินี่ก็คือ ถ้าไม่ใช่ธรรมชาติ แบบลมอะ แดดฝน ไอ ฝนน้ำดินน้ำลมไฟอะดินน้ำลมไฟ ธรรมชาติจริงก็มีลมมีแดดมีฝนอ่ะจ้ะแล้วก็ธาตุดินก็แผ่นดินไทยนี่แหละแผ่นดินที่เราอยู่นี่แหละที่ทุกคนอยู่นี่แหละอันนี้ ถ้ามันไม่ใช่ธรรมชาติทำไมอ่ะมันจะ มันเป็น ถึงฤดูกาลอ่ะมันจะตกแล้วเราไม่ต้องการเราบอกว่าอย่าตกเลยเราพอแล้วมันห้ามมันได้ไหมต้องแบบนี้แบบนี้ อย่าตกเลยพอแล้วห้ามไม่ได้เพราะเป็นเทศกาลของเป็นหน้าของเขาที่เขาจะต้องปล่อยฝนธาตุน้ำเพราะเป็นโลกนี้ต้องมีธาตุน้ำถ้าไม่มีน้ำลงมาจากข้างบนมนุษย์ก็ไม่มีน้ำใช้ เพราะนั้นพวกลัทธิอื่นก็ได้ใช้น้ำฝนเหมือนกันก็ใช้น้ำจากธรรมชาติเหมือนกันแล้วน้ำเกิดตกมาจากฟ้าด้วยเรื่องอะไรแบบนี้ก็ด้วยเรื่องที่มันดูดจากข้างล่างขึ้นไป รู้ไหมมันดูดจากทะเลขึ้นไปดูดจากบ่อน้ำอะไรที่สกปรกแค่ไหนมันก็ดูดขึ้นไป นะน้ำบ่อน้ำคลองน้ำสระน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่กลางแจ้งสังเกตง่ายๆเราตักน้ำไปใส่กระมังไปตั้งตากแดดไว้สิ เดี๋ยวกระมังก็ไม่ได้รั่วหรอกนะแต่ถามนะน้ำยุบไปยุบไปในที่สุดแห้งด้วยนะจะบอกให้นั่นแหละยืนยันว่าธรรมชาติมันเก็บเอาน้ำขึ้นไปอุ้มไปไว้เป็นเมฆ จ้าแล้วถ้ามัน เจอความร้อนแล้วมันก็ละลายพอละลายมันก็คืนกันกลับมาเป็นน้ำ มันเก็บสะสมไว้ปีหนึ่งมันฝนตกที่ฤดูหนึ่งอ่ะฤดูพอถึงได้ฤดูน้ำมันเก็บไว้เอาขึ้นไปเก็บไว้พอสมควรได้เวลามันก็สลายละลายมันได้กำหนดมัน นี่คือยืนยันธรรมชาติได้ขนาดนี้เขาถึงจะพอจะเข้าใจมั่งต้องยืนยันธรรมชาติแบบนี้เอาเรื่องฝน ก็ ฝนมันไม่ได้ผลิตน้ำไว้ข้างบนนะมันดูดเข้าไปข้างล่างแล้วไปเป็นขี้เมฆไว้แล้วถ้าเผื่อ มันไม่มีความร้อนเกิดขึ้นแล้วไม่ถึงฤดูกาลมันน่ะที่มันจะสลายแล้วได้เวลาสลายแล้วมันก็ไม่ตกเขาถึงบอกว่าฝนจะไม่ตกถ้าฟ้าไม่ร้องฝนจะไม่ตกแน่แล้วทำไมฟ้ามันร้องที่จริงก็ขี้เมฆมันประทับ มันทะเลาะเอ้ยมันกระทบกัน เห็นไหมพระเจ้าก็ตรัสนะ ฝนจะไม่ตกถ้าฟ้าไม่ร้อง ถ้าฝนจะไม่ตกถ้าฟ้าไม่ร้องความหมายก็ ถ้าฟ้าหึมหึมหึมนั่นแสดงว่าก้อนเมฆก้อนฝนมันกระทบกันเพื่อจะได้เป็นฝนลงมา ธรรมชาติไหมบัดนี้ใครเอามีเครื่องมือไปให้ขี้เมฆทะเลาะไอ้กระทบกันล่ะ มีที่ไหนมีใครเข้าไปให้เครื่องมือไอ้ มีเครื่องมือตัวไหนไปทำให้ขี้เมฆตีกันจนเป็นสลายละลายเป็นน้ำอ่ะนี่เราเอาแค่เรื่องน้ำแค่นี้ละจ้ะแล้วทำไมมันต้องตกตามฤดูล่ะทำไมมันมีหน้าฝนล่ะแล้วทำไมมันมีหยุดเวลามันหยุดก็หยุดไปเลยไง นี่ถ้าเอาเรื่องน้ำด้วยนี่แต่ที่พระในหลวงท่านทรงพิมพ์พระปัญญานั้นมันต่างหากกันต่างหากล่ะเพราะท่านก็ เอาจากดินฟ้าอากาศเอาจากฝนเทียมท่านก็เรียกว่าฝนเทียมอยู่ดีล่ะ ศึกษาให้ดีอ่ะ เอาอันนี้มานี่เป็นพระปัญญาอันนี้เป็นบุญญาธิการเป็นพระบารมีเป็นหนึ่งเดียวประกาศให้โลกรู้ว่าบารมียิ่งใหญ่ศักย์ใหญ่อ่ะ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บุญญาธิการน่ะมันมีเจ้าเมืองมีพระเจ้าพ่อเจ้าเป็นพระเจ้าแผ่นดินประเทศไหนที่สามารถทำ ฝนเทียมได้อ่ะธรรมดามันมีแต่ฝนธรรมชาติน่ะที่มันเก็บขึ้นไปเป็นก้อนเมฆแล้วมาได้เวลาก็ปล่อยลงมาแต่พระองค์เนี่ยมันแห้งแล้งเหลือเกินพระองค์ก็ค้นน่ะ พระบารมีอ่ะสามารถค้นก็ทำวิวัฒนาการ แบบเดียวกับเหมือนกับเทียมอ่ะ คำว่าเทียมก็ต้องรู้สินะพระองค์ทำอ่ะแล้วนี่เราก็ แล้วนี่ก็คือธรรมชาติไหมถ้าเรื่องพูดเรื่องฝนนะถ้าพูดเรื่องแดดวันนี้ ถ้ามันไม่ธรรมชาติน่ะมึงต้องแดดตลอดมึงอย่ามีร่มนะ มึงต้องร้อนตลอดนะมึงต้องมีความร้อนตลอดไปนะมึงอย่ามีเฉพาะเป็นบางครั้งนะเนี่ยก็พระอาทิตย์มันก็มันหมุนไงมันหมุนพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ก็มีดวงเดียวดวงอาทิตย์น่ะทำให้ความร้อนส่องลงมาที่โลกอ่ะ ส่องลงมาที่โลกดวงอาทิตย์ก็ถ้าเห็นไหมตอนเที่ยงมันตรงเป้ง เลยอ่ะมันก็เลยร้อนจัดไหมถ้าตอนเที่ยงตอนเช้าก็ร้อนขนาดนี้ตอนสายก็ร้อนขนาดนี้ตอนเที่ยงมันร้อนจัดไหม นี่พอเย็นมันก็ร้อนอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงที่สุดมันก็ตะวันตกดินมันเย็นไหมป่ะนี่ นี่คือธรรมชาติหรือเปล่าล่ะ หรือใครไปทำอ่ะใครไปทำพระอาทิตย์อ่ะ ถ้าให้เหตุผลเขาขนาดนี้ถ้าเขาถามหาธรรมชาติ นี่เมื่อกี้พูดเรื่องน้ำคราวนี้พูดเรื่องแดดแล้วนะพูดเรื่องลมมัน ลมเหมือนกันค่ะ เอาแล้วพวกมนุษย์พูดเรื่องแดดกับไหมมนุษย์ก็ใช้ปัญญาเพราะมนุษย์มีปัญญามา แดดร้อนเขาก็ฝึกห้องแอร์ไงบัดนี้พวกอยู่บ้านก็ติดแอร์แล้วพวกออกไปข้างนอกก็กางร่มมานะ แล้วพวกชาวนงชาวนาก็ทำกระต๊อบอยู่หลบแดดหลบฝนแดดจัดๆเขาก็ใส่หมวกใส่อะไรห่อตัวทำนาเนี่ย แต่ไปสร้างแดดว่าแดดมึงจะร้อนนะกูจะทำธุระ ได้ไหมไม่ได้อันนี้พูดเรื่องแดดนะจ้ามันเมื่อกี้พูดเรื่องฝนไปแล้วพูดเรื่องแดดพูดเรื่องลมบัดนี้ลมก็เหมือนกัน เรื่องลม อย่ามีนะลมอ่ะ ลมนี่คืออากาศของโลก แล้วทำไมมันลมก็ต่างหากถ้ามันลมก้อนใหญ่ก็คือพายุบัดนี้ แล้วทีนี้มนุษย์อ่ะถ้าไม่มีบ้านเรือนอยู่อาศัยเป็นไงปลิวได้อ่ะไม่เห็นเหรอ ขนาดบ้านปลูกดีๆขันน็อตอย่างดีสังกะสีหมุน กระเจิดกระจางได้อ่ะของปลิวว่อนได้อ่ะมาหาอันเขาเรียกว่าพายุอ่ะมันไม่ใช่ลมธรรมดา มันก็แล้วแต่ว่ามัน เก็บสะสมไว้แบบไหนมันจะเป็น ทุกขภัยอ่ะทุกขภัยอ่ะ ทุกอภัยทุกอภัยนะอภัยอ่ะภัยของโลกอ่ะ ฝนก็ให้เกินไปแดดก็ให้เกินไปลมก็ให้เกินไปอันนั้นก็เกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นก็มนุษย์ถึงได้มีปัญญาสร้างบ้านสร้างเรือนอยู่สร้างตึกอยู่หลบลม นะหลบแดดหลบฝนหลบลมเนี่ย แต่อันนี้ธรรมชาติไหมล่ะ ถ้าเองไม่ธรรมชาติเองก็อยู่เป็นฝนเองก็ฝนตกมาเองก็เป็นฝนเหมือนมัน และเองถ้าเองไม่ใช่ธรรมชาติแดดร้อนเองก็เป็น ธาตุร้อนธาตุไฟสู้กับมันมนุษย์ถึงมีธาตุสามอย่างดินน้ำลมไฟ ได้สี่อย่างดินน้ำลมไฟอ่ะ เพราะนั้นมนุษย์ก็เลยต้องอาศัยดินน้ำลมไฟ เนี่ยเพราะนั้นดินน้ำไม่มีก็ไม่ได้นะ แดดไม่มีก็ไม่ได้ฝนไม่มีก็ไม่ได้ลมไม่มีก็ไม่ได้ลมก็คือลมหายใจอ่ะ ลมแล้วก็คืออากาศอ่ะ มนุษย์เราไม่มีลมเอาเข้าไปห้องสมัยนี้เขามีห้องอะไรลิฟต์เขาเรียกลิฟต์ใช่ไหม เข้าไปในห้องนั้นน่ะสิไม่มีลมเข้าไปเลยใช่ไหมเขากั้นไปหมดเลยอ่ะทีนี้พอดีเขาระบายอากาศไว้สิเขาติดเครื่องระบายอากาศไว้สิมันเลยเข้าไปได้ ลมไม่มีลมดูสิตายอย่างเดียวอยู่ไม่นานหรอกตายแน่ๆเพราะนั้นอากาศก็คือมาจากธรรมชาติต้องบอกเขาอากาศก็คือลมหายใจมนุษย์อาศัยลมหายใจของโลก ไม่ว่าจะลัทธิไหนก็เอาอาศัยลมหายใจของโลก ลัทธิไหนลัทธิไหนมันก็คือร่างกายมันก็เป็นดินน้ำลมไฟเหมือนกันกับคนทั้งโลก ส่วนลัทธิมันคนละเรื่องส่วนเจ้าผู้นับถือมันคนละเรื่องกันมันเป็นบุญวาสนาใครวาสนามัน แต่ในไงธาตุของมึงก็สีดินน้ำลมไฟธาตุของในโลกใบนี้ถ้าขึ้นชื่อว่ามีชีวิตก็มีแต่ดินน้ำลมไฟนั่นแหละสัตว์ก็ดินน้ำลมไฟ มีแต่เทวดานั่นแหละกับนรกน่ะที่ไม่มีดินน้ำลมไฟอ่ะมีแต่อนัตตา มีแต่ดวงจิตดวงวิญญาณ ที่รับรู้ธาตุรู้รับรู้ทรมาน ไปทรมานไม่งั้นจะเรียกว่าไปตกนรกหมกไหม เหรอ เนี่ยแต่พอเข้าก้อนธาตุนี่มันทีนี้ก็เป็นเรื่องเป็นอีกเรื่องนึงมาเกิดนะแล้วว่าทำพ่อแม่ให้มาเกิดเป็นเรื่องของธรรมชาติก็ถูกไหมล่ะ ถ้าไม่มี เชื้อของการเกิดอยู่ในจิตบัดนี้หนูต้องตอบเขาอย่างนี้บัดนี้ดวงจิตเรานี่แหละคือเกิดจากธรรมชาติบัดนี้หนูต้องตอบอย่างนี้ เรานี่แหละคือดวงธรรมชาติแต่ไม่เกี่ยวกับดินกับน้ำนะ ดินกับน้ำเนี่ยเป็นธรรมชาติที่เป็นรูปธรรมเพราะพ่อกับแม่เป็นคนให้ดินกับน้ำแต่ลมกับไฟเนี่ยเป็นนามธรรมมองไม่เห็นแต่มันมีสัมผัสได้ความร้อนไงสัมผัสได้ก็เป็นของโลกแล้วความเย็นไงสัมผัสได้นี่เป็นของโลกนี่ถ้าถามหาธรรมชาติน่ะ ตอบธรรมชาติเรื่องลมอ่ะเรื่องตัวเรานี่แหละคือตัวธรรมชาติเลยล่ะ แล้วทำไมจิตดวงนี้มันเป็นมาจากไหนก็มาจากธรรมชาติอากาศของโลกอ่ะเพราะธรรมชาติมันสร้างขึ้นมามันมีเชื้อ มันมีเชื้อของการเกิดที่ดวงจิตนะมันสร้างดวงจิตขึ้นมาโดยธรรมชาติของมันมันเป็น คำว่าธรรมชาติก็เหมือนเราแม่มีเมล็ดข้าวอ่ะที่ว่านะมีเมล็ดข้าวอ่ะมีเมล็ดข้าวแล้วทีเนี้ย ถ้าเอาไว้บนไม่ใส่ไม่เอาหว่านลงดินถามเมล็ดข้าวมันจะงอกไหมไม่งอกมันถึงต้องไปหว่านลงดินบอกลงดินแล้วต้องมีน้ำให้มันด้วยมันก็งอกเป็นต้นข้าวไหมมนุษย์ก็เหมือนกัน มันมีเชื้อไงเชื้อดวงจิตไงดวงจิตคือเชื้อ คือเชื้อที่สามารถจะเป็นคนเป็นรูปร่างแต่ต้องมาปฏิสนธิแบบนี้มนุษย์เนี่ย ถึงได้มาปฏิสนธิในครรภ์มารดาตั้ง9 เดือน แต่ต้องมีธาตุดินจากพ่อ มันถึงจะเรียกว่าได้เกิด แล้วผู้ที่มาสถิตก็คือดวงจิตดวงจิตที่มาจากธรรมชาติที่ไม่มีตัวตน แต่เป็นดวงจิต เป็นอนัตตา มันงั้นมันจะเข้าไปได้ไงเข้าไปอยู่ในท้องแม่มันก็เข้าทางลมหายใจ เห็นไหมล่ะเพราะมันไม่มีตัวตนนะมันเข้าทางลมหายใจ มันก็ส่วนแม่ก็ตั้งครรภ์ธาตุน้ำแม่ก็ไม่เป็นประจำเดือน นั่นแหละถึงว่าธาตุน้ำของแม่ธาตุดินของพ่อ ถ้าจะอธิบายธรรมชาติให้เขาฟังต้องอธิบายได้แบบนี้ วันนี้ พ่อกับแม่ก็เลยได้ให้สองธาตุ พอเป็นแขนเป็นขาเป็นตัวเป็นตนได้เวลามันก็หลุดออกมากับหัวกับหากับหัวลิงออกมาเป็นมนุษย์แต่ลมกับไฟมาเอาของโลกแล้วทีนี้พวกเราถึงได้มีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ไฟกับลมเป็นของโลกไหมบัดนี้ ธรรมชาติไหมถามหาธรรมชาติตัวมึงนะธรรมชาติตัวกูก็ธรรมชาติ ดินน้ำก็พ่อของพ่อของแม่ถ้าไม่ธรรมชาติอย่าเปลี่ยนเกิดได้เป็นคนแล้วอย่าเปลี่ยนอย่าแก่ แก่ไปโดยธรรมชาติเพราะว่าของในโลกนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ไป